สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวเช้ากันเด้อจ้า ไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อจ้ะเพื่อนๆ ยายสุยังยากจ้ะเพื่อนๆจ้า น้องสาวอุบัติเหตุอยู่สกลนครจ้ะเพื่อนๆ อยู่ห้อง ICU อยู่เลยจ้ะเพื่อนๆ 50 50จ้ะเพื่อนๆเอ้ย รอปาฏิหาริย์อย่างเดียว ข้าวกับไข่ต้มจ้ะ ลางานก็ไปบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ ให้น้องสาวไปแทน มื้อนี้ไป
ไม่ต้องรีบหรอกแม่
ทำไม
น้ำหมอก
อ้าว
น้ำหมอก
หนูมีถั่วป่ะ แม่สักฝักหรือเปล่า
พี่ปูบอกว่าจะล้างตัวไหนยังไม่รู้เลย ถั่วเหรอ ถั่วเนี่ยเก็บยัง
โอ๊ยทำไมไม่ให้นอนนู่นน่ะ ไปนอนกล่องกับเพื่อนแม่
เอาเหรอนี่เยอะน่ะ เราไม่ยอมนอน เขาจะมาเราไม่มี
เออเขาชอบนี่ปล่อยเขา
นอนก็นอนที่ห้องให้เขานอนที่กล่องเขาไม่นอน
แล้ว
นอนข้างนอก
เขาไปเอาแล้วเหรอน้ำ
ที่เขาเซ็นเขาเซ็นเขาเข้าไป เขารออีกนาน
ไม่ล้างตัวนี้ก็ต้องไปล้างนู่นก่อน วันนี้จะได้ล้างหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
คัตเตอร์พ่อไปไหนวะ มีคัตเตอร์พ่ออยู่ในบ้านนะมั้ง
พ่อไปที่
เหรอ อันนี้มันก็ไม่คม <laughs> ปวดหลัง นอนเยอะปวดหลังแม่ ตัดไว้เลยดิลูก เออแล้วก็เอาใส่ถุงห้อยไว้ เออ ถ้าไม่มีน้ำก็บ่ายนู่นแหละเราถึงจะแล้ว
จ้า อะไรปะ เดี๋ยวหนูตัก ของนาก็
เอาผ้าไปด้วยนะลูก ได้กี่ก้อนได้สี่อัน ได้สี่อันชิ้นหนึ่ง
อันนี้เหรอ
เออพอดีสี่อัน
ได้อยู่หลายอัน
พอดี บางหลานมันก็ลงไม่ดีอ่ะ ใส่ถุงไปเหรอลูก เนี่ยถุง ขอขน้ำปลาร้าไข่ต้มจ้า หัวหอมแดง หอมแดง <laughs> แต่น้อยๆมากินจ้ะเพื่อนๆ เงินทองกับแห้งบะหมี่ก็จะเป็นเพื่อนให้มาเป็นจังซี่เนาะโอ้ย อะไรหรอ
ก็รอข้าวผัด
นี่เอามานอนตรงนี้เออ
เอาไปที่อาหารหมดแล้ว
ฮะ
ก็ไปอาหารตอนนี้
แมวอาหารก็หมดแมวนะ เอาผ้าไปด้วยนะลูก
อยากให้บอกพวกพี่หมาที่หมดเลย
ฮะ เขาเฝ้าเฮ็ดงานจ้ะเพื่อนๆน้ำปลาร้า <laughs> หนาวเหรอ หนาวเหรอตัวเล็กหนาวเหรอ ฮะ ตัวเล็กหนาวเหรอ กินอิหยังเผ็ดๆหลายก็บ่ได้จ้ะเพื่อนๆ บักถั่วน้องเพิ่นปลูกเองจ้ะ ได้กินของหมออยู่ได้แล้วเพื่อนๆบักถั่ว รอปาฏิหาริย์อย่างเดียวจ้ะเพื่อนๆ อยู่ห้อง ICU ผ่าตัดสมองจ้ะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะจ้า ที่คอยติดตาม บ๊ายบายจ้า